คุณครูนิสากร พุกชุ่ม เกิดเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นบุตรของคุณพ่อวงศรีสุวรรณ และคุณแม่สุนันท์ศรีสุวรรณ สมรสกับนายพยมพุกชุ่ม ซึ่งทั้งสองคนได้พบรักกันที่โรงเรียนบ้านท่ากะบาก ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนท่าตะโกพิทยาคม จังหวัดนครสวรรค์ จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนฤทธิณรงค์รอน จังหวัดกรุงเทพมหานคร จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย จังหวัดกรุงเทพมหานคร จบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป ณ วิทยาลัยครู บ้านสมเด็จเจ้าพระยา กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ ร่วมรับราชการในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง วันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านท่ากะบาก ตำบลท่าแยก อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่ากะบาก ตำบลท่าแยก อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือน ตลอดระยะเวลาที่สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านท่ากะบาก คุณครูนิสากร พุกชุ่ม ได้ตั้งใจสอนนักเรียนเป็นอย่างดีสม่ำเสมอ ด้วยความรักและเมตตาต่อศิษย์ทุกคน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา จนทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ทุ่มเทเสียสละกำลังกายกำลังทรัพย์ พร้อมทั้งเสียสละเวลาอุทิศตนให้กับโรงเรียน ได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนได้ในหลายๆด้าน อาทิ ด้านกีฬา ด้านลูกเสือ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้านทักษะอาชีพของนักเรียน เป็นต้น คุณครูนิสากร พุกชุ่ม นอกจากจะอุทิศเวลา อุทิศกำลังกายให้กับชุมชน ทั้งใกล้เคียงและชุมชนรอบข้าง นอกจากนี้ยังเป็นผู้มีอัธยาศัยดี สามารถร่วมงานร่วมกิจกรรมของหน่วยงานอื่นๆได้อย่างสม่ำเสมอ ถึงแม้จะมีโรคระบาดโควิด สิบเก้า คุณครูนิสากร พุกชุ่ม ก็ยังคงดำเนินหน้าที่ในทุกๆด้าน ด้วยความไม่ย่อท้อ เพื่อโรงเรียน ชุมชน และเพื่อศิษย์ทุกๆคน